เขาต้องแบบอิจฉาเจมส์ที่มีแฟนเป็นหนู เขาได้ของดีของแรนะ
ขออนุญาต พูดไปก่อนเลยนะฮะ คือนี่เป็นครั้งแรกที่ทุกคนอาจจะ <laughs> ได้ยินโฟมสัมภาษณ์นะฮะ ถ้าเกิดว่า มีอะไรแบบว่า ก็ ลองดูฮะ
มันก็เป็นงานแต่งครั้งแรกแล้วเราก็แบบ เขินกับทุกคนน่ะ <laughs> แล้วพอมันผ่านไปด้วยดีก็เลยรู้สึกว่าโอเคโล่งแล้วทุกคน happy ก็ด้วยการจัดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบว่าเป็นแบบสบายๆอย่างเงี้ยชอบ <laughs> ไม่ได้ฝันเลยค่ะ <laughs> หมายถึงว่าไม่ได้ฝันหมายถึงว่า
ชอบชอบ ชอบได้ช็อตได้ฮะช็อตได้ ไม่หมายถึงว่าคือเขาชอบอะไรผมชอบหมดครับ ชอบอะไรสุดต้องชอบเขาที่สุดอยู่แล้วฮะ งานเงินเราไม่สนใจหรอกฮะหมายถึงว่าการจัดงานเป็นไงอะไรไม่เป็นไรหรอกครับหมายถึงว่า ครับ ชุดสวยชุดสวยครับชุดสวยครับเจ้าสาวอยู่แล้วครับ เราก็ชงหวานเจี๊ยบ
<laughs> ก็เรียกหมายถึงว่าปกติที่เรียกเหรอเรียกพ่อกับแม่ค่ะ เพราะว่ามีน้องหมาก็เลยแบบ
มีน้องหมามีน้องหมาครับ
เหมือนแทนตัวเองแบบเป็นแม่เป็นพ่ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยเรียกแทนกันไปเลยแล้วก็ชินไปแล้ว ใช่
อ๋อใช่ครับ
ไม่แต่ตอนแรกผู้ชายก็ต้องไหว้ตอบเหมือนกันปะ <laughs> ตอนแรกหนูก็หวังว่าผู้ชายจะไหว้ให้หนูแต่ก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
หรือว่าตอนนี้ไหม
ครับ
<laughs> ก็มันเขินนะแบบเหมือนเราบอกเขาว่าไม่ต้องคุกเข่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องคุกเข่าหยุดหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาแจ้งให้ผมทราบตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าเกิดขอแต่งงานอะอย่าคุกเข่านะ
อย่า
อย่าแบบอย่าทำแบบว่าคือแบบว่าคือไม่ใช่ว่าไม่ชอบเลยแต่ว่าคือเขาเขินมากครับแบบว่าอย่าทำแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เลยตอนนั้นเราก็เลยแบบ มันก็ควรจะมีสักซีนนึงอะไรเงี้ยแบบลักษณะแบบนั้นก็เลยแบบคุกเข่าขอเขาแต่งงานแต่ว่าพอขอเสร็จปุ๊บเขาก็เดินหนีจริงๆครับ
ใช่
แล้วก็พูดแบบอย่า
อย่า
ไม่เอาไม่เอาแบบนี้
ลุกลุกลุกเดี๋ยวนี้ลุกเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เราเขินแล้วเราก็แบบว่า มันก็ไม่ได้แบบ คาดหวังแล้วก็ไม่คิดว่าวันนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอย่าทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ มันก็ดีใจกับอีกอันนึงก็แบบ รู้สึกว่าแบบ สักทีอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
เป็นไง อย่างชอบ
เขาก็จีบหนู ตอนเริ่มแรกก็เหมือนทำงานด้วยกันค่ะทำงานด้วยกันก็เจอกันแต่ว่าตอนแรก เจอกันครั้งแรกกับไม่ค่อยได้คุยกันมากเท่าไหร่เพราะหนูทำงานแบบเบื้องหลังโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนลูกสาวไง เขาก็เป็นลูกสาวเพราะว่าเราก็
ในยุคนั้นในยุคนั้นในยุคนั้น
ในยุคนั้นก็จะมีข่าวว่านางเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมองว่าเป็นลูกสาวมาตลอดนะคะจนอีกครั้งหนึ่งเจอแล้วก็
ยุคนั้น
เพื่อน ก็จะบอกว่า ไม่ใช่ละอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ลูกสาวแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นก็DM ค่ะ เขา DM มาค่ะ ก็ DM มาคุยด้วย
จำอยู่เลย
เหมือน
แต่ว่าน่าจะเป็นสวัสดีครับนี่แหละครับ
สวัสดีทำอะไรอยู่ขอไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนต้ออะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยเหมือนต้อ แพรวพราว แพรวพราวแบบมี
หมด
keep look อะแบบ keep look
แพรวพราวแบบว่ามีทรง
มีทรง
ติดทรงแพรวพราวแต่ติดทรง
ติดทรงอะไรอย่างเงี้ย
หมดละหมดละ
ก็ทักหลายคนหรือเปล่า
คือวันเนี้ยสัมภาษณ์ผมกำลังคิดอยู่ ผมจะเล่าเรื่องอะไรดีวะเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดแบบเล่าแบบความจริงหมดเลยอะไรเงี้ยหมดเลยนะแบบ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่สั่งสมมาเนี่ยแต่ว่า
ใช่
ไม่ต้องมีหรอกนักข่าวจริง เอาแค่แม่ชงเนี่ยก็ตายหมดแล้ว
พูดได้เหรอ
กูได้เหรอ
<laughs>
เติมเต็มอ่ะ
เติมแต่เต็มบ้างไม่เต็มบ้างเขาก็บอกว่าแบบ ที่เรามีปัญหาเนี่ย เป็นเพราะคนอื่นอะไรเงี้ยเราจะไม่เลิกกันเพราะคนอื่นถ้าเราเลิกกันเราก็ต้องเลิกกันแบบที่เราไม่รักกัน หล่อเฉยเลย
<laughs>
ก็ปล่อยบ้างไม่ปล่อยบ้าง มันคิดมาได้ทีนึงก็อยากจะปล่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาปลอบมาทีนึงเอาจับต่อก็ได้
ผมถึงบอกไงฮะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าชาวเน็ตเห็นอาจจะชื่นชอบเพราะว่าเป็นคนช็อตที่สุดในโลกแล้วก็เป็นคนที่โบ๊ะบ๊ะตลอดเวลา
อันนี้ หนูคีปอยู่ประทับใจ ก็ถ้าหลักๆเลยเขาอาจจะคือเขาเป็นคนใจเย็นมากพอมันใจเย็นแล้วมันก็เลยทำให้ เรื่องต่างๆอ่ะมันเบาลงจากตัวเขา เหมือนแบบ แก้ปัญหา แล้วก็ทิ้งบ้างนะปัญหาไม่ได้แก้ตลอดแต่ว่าก็ พยายามที่จะรู้ว่า มันแก้ไม่ได้เขาก็พยายามที่จะแก้ให้เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ไม่เคยเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีมากๆในแง่บวกมากๆไม่เคยคิดลบกับใครเลยแล้วเวลาที่เรารู้สึกไม่ดีอ่ะมันเวลาที่เขาคุยกับเราเลยมันสบายใจมันรู้สึกว่า เขา ใส่ใจเราทุกอย่างแบบทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาดีมาตลอดด้วยค่ะเหมือนจริงๆแล้วอ่ะเจมเป็นคนเริ่มแบบ จากศูนย์ไป100ก่อนแล้วจาก100มาเป็นลบติดลบเลยแล้วพอติดลบปุ๊บเขาก็คือเพิ่มมาตลอดโดยที่มันไม่คะแนนเขาไม่ลงเลยอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย
นี่หล่อ
ก็นักข่าวเยอะก็ต้องพูดแบบนี้
ครับอ๋อถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นอีกแบบเนี้ยเหรอ
เขาบอกเขาพลาด เขาเวลาใครถามเขาก็บอกว่าผมพลาดครับผมพลาดครับเราก็ได้ยินมาตลอด
คืออันแต่ว่า
อันนั้นก็จริงเหรอ
อันนั้นพูดจริงพูดจริงหมายถึงว่าพูดจริงแต่ว่าแบบมันค่อนข้างแบบติดตลกอะไรอย่างเงี้ยคือคนไม่ได้หวานนะครับเราก็เป็นคนช็อตแบบนี้แหละเหมือนที่แบบที่ทุกคนเห็นณวันนี้อะไรเงี้ยแล้วผมว่า
อ๋อ
ปฏิกิริยาแบบเนี้ยผมว่ามันก็คือมันก็ทำให้เราแบบ มีแรงผลักดันในการที่แบบทำนั่นทำนี่ต่อไปแบบอยากทำทุกอย่างแบบให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็รู้นะว่าสิ่งที่เขาพูดคือเขามีเจตนาดีตลอดอะไรเงี้ยแต่เขาแค่เป็นคนชอบช็อต ก็เลยรู้สึกว่า ก็ เขาก็เหมือนกับเป็นสีสันที่มาเติมให้เราแบบเต็มได้จากคนที่แบบดู คิดเยอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมว่าพอมาเติมเสร็จผมว่ามันก็ดูกลมกล่อมดีในชีวิตของผมแล้วก็ชีวิตคู่ของแรงให้แบบได้ทุกอย่างไงเพราะว่าเขาคือเขาเป็นคนละเอียดละอ่อนอะไรเงี้ย
ไม่เขาไม่ดี <laughs> เราก็ต้องดู
ชอบไหมชอบไหมช็อต
เขาคิดแต่เขาไม่ทำ
อุ้ย
เป็นคนวางแผนเก่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ไม่ค่อยเริ่ม
ชอบมากผมชอบเขามาก
ชอบ แต่ว่าโฟมทำแบบไม่ค่อยคิดอ่ะ
ผมชอบเขามาก ทำงาน
อะไรอย่างเงี้ย
ทำงานเป็นการไฟฟ้าช็อตอย่างเดียวทั้งวัน
ไม่หนูอยากเป็นนางสาว ค่อยว่ากัน
ชอบ
ก็ถ้าจ้างก็ไปนะคะ
เนี่ย
ก็ชีวิตเราก็ดำเนินด้วยเงินน่ะ
<laughs>
ใช่ไหมแล้วถ้าเราจะแบบ
เออชอบ
แบบการกุศลก็คิดไว้ก่อนแต่ถ้าได้เงินอ่ะก็ไป
เออ
หนูเริ่มรีแลกซ์ละ
แต่เรามีคำสัญญาให้กันไหม
ไม่มี ไม่มี เจมให้บอกหนูใช่ไหมอ่ะบอกก่อน
แล้วหลังจากนี้คือแม่จะบอกพ่อเหรอ
ดูจากคำตอบก่อน
เออ อะไรนะครับ โอเคคือหมายถึงว่า ก็อยากจะบอก เขาแหละว่ารักมากๆนะครับแล้วก็ ก็ พยายามทำทุกอย่างให้มันแบบดีขึ้นแบบ
อืม
พูดไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวนะ ก็ รักรักครับรักไม่มีอะไรไม่รู้จะพูดอะไรครับ
ไม่มีเลยอ่ะเหมือนแบบว่า <laughs> จะแบบว่าจะทำตัวให้น่ารักดูดีขึ้นก็เขาก็รักเราที่เราเป็นแบบเนี้ยใช่ไหมเราจะเปลี่ยนตัวเองทำไม
ผมอ่ะไม่ควรนั่งตรงนี้ ผมไม่ควรนั่งตรงนี้
ก็โอเค หนูก็แบบไม่รู้ total แบบราคาแต่ว่าที่ร้านบอกว่า เขาป่ามาเขาใจสู้ เขาแค่นี้เราก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือพอเขาชูมาเนี่ยคือน้ำตาไหลเลยนะฮะ เสียดายตังค์ เอางี้อ่ะความจริงแหละคือเขาอ่ะโอ้ยาวอีกแล้วคือเอาความจริงแล้วคือเขาอ่ะไม่บอกว่าไม่ต้องจัดงานแต่งงานก็ได้สมมุติคือเขาก็เป็นห่วงว่าถ้าเกิดจะกระทบงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาขออย่างเดียวถ้าไม่เอาเลยขอแหวน
อืม ขอแหวน
บอกอะไรก็ได้ไม่ต้องจัดงานแต่งงานก็ได้แบบไม่
ไม่จัด สินสอดไม่เอางานแต่งงานไม่ต้องก็ได้
สินสอดไม่เอาไม่ต้องให้เกียรติไม่ต้องอะไรเลยขอแหวนเพราะว่าคือเขาชอบแล้วก็พอขอแหวนเสร็จปุ๊บสิ่งที่ผมต้องทำก็คือว่าโอเคก็พากันไปดู เลือกที่เขาชอบที่สุด แล้วเขาก็บอกว่าโอเคอันนี้แหละ เลือกเองเลือกเองเพราะผมเคยมีประสบการณ์แล้วเคยเลือกของขวัญอะไรให้เขาเนี่ย
จิ้มเอง โอ้ไม่ได้เลย
โห
เทสไม่ดี
เนี่ยเดี๋ยว digital footprint เขาไปบอกโอ้เนี่ยวาเลนไทน์ให้ของขวัญเขาแล้วชอบมากอะไรเงี้ยไม่มี
taste ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ ก็รักค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว taste เดี๋ยวหนูช่วยดู ใช่ก็เลือกเองก็จบจ่ายอย่างเดียว
ชอบมาก
ใช่ใช่ก็ พอดีค่ะหรือเล็ก
หรือเล็ก ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
มี
อะไรอ่ะ
มีอันที่ใส่แบบ wedding band นะแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไอ้นี่มันแบบว่าเล็ก
ใช่ค่ะ นี่ไงที่หนูซื้อให้เขาอะอ๋อและแหวนไม่มีค่ะมีแค่ให้แบบของขวัญนะมีนิดหน่อยอะไรเงี้ยแค่วงแรกที่เขาซื้อให้หนูก็ใส่ไม่ได้แล้ว ผิดใจ
ชอบมาก ผมอะตอนนี้ผมอยากเห็นคอมเมนต์รันมากเลยตอนนี้ ผมอยากรู้จริงๆเลยว่า มันจะเป็นยังไงเนี่ย
สวมปุ๊บก็ติดที่ข้อมือแล้วค่ะติดจากข้อนิ้วเขาต้องแบบอิจฉาเจมส์ที่มีแฟนเป็นหนู เขาได้ของดีของแรนะ เดี๋ยวดูแลให้นะคะ เดี๋ยวดูแลให้นะคะ
ชอบมากครับ